สตรอเบอรี่ ทาวน์ นี่ครับนางแบบชุดผ้าม่านของเรานะครับ เฮ้ยหันหน้ามาด้วยดิ <laughs> เรากำลังมาสตรอเบอรี่ ทาวน์ครับ เที่ยวได้ไหมครับพี่ ได้ใช่ไหมครับ
นี่เก็บค่าเข้าคนละสามสิบบาท
อ๋อคนละสามสิบ นี่นะครับ บัตร ค่าเข้าโอ้ยบัตร โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอกสารบอกอะไรบ้างโบอ่านดิ อ๋อบัตรผ่านประตูใช้เป็นส่วนลดเครื่องเล่นกิจกรรมหนึ่งใบต่อหนึ่งเครื่องเล่นใช้เป็นส่วนลดนะ ใช้แลกอาหารแกะ ใช้เป็นส่วนลดเครื่องดื่มอาหารกาแฟหนึ่งแก้ว
ขาย ขายขาย
อ่า เมืองสตรอเบอรี่นะครับ
เฮ้ยโบ๊ทนี่นะ
โอ้
ขายมั้งนะ ขายบ้านห้องเฟอร์นิเจอร์
นี่ไงเครื่องเล่นมั้งเนี่ย
ไหนอะเล่นไม่ได้
เนี่ยเนี่ยเนี่ย adventure ไง
หมดแล้วเราจะตรงไหน
ไม่หลงนะครับไม่หลง อ่าเดี๋ยวเราไปเดินเที่ยวข้างในกันนะครับ อาณาจักรอย่างก็อยู่ยุโรปอ่ะ เอ้ยโบแต่งแต่งตัวชุดผ้าม่านมาเหมาะว่ะเดินยุโรป
เป็นไง ดีไปหยดมาละชุดหนูอะ
สตรอเบอรี่ ทาวน์ นี่ครับนางแบบชุดผ้าม่านของเรานะครับ เฮ้ยหันหน้ามาด้วยดิ <laughs> ห้ามจูงหมามาโบ
ห้ามเข้านะพี่เวส
ไอเบส เรือไททานิก
หนูต้องหมุนได้ไหม
เออน่าจะไม่ได้ลูก
ลอง
ไปทำเขาพังหมุนได้ด้วย
เออแต่ได้แค่นี้ เออ
<laughs> ขอไปเล่นมัน <laughs> ไอโบ
ลายเขาของ
แล้วก็พัง
หายไปเนี่ย โอ้ฟ้ามันก็สวยโอเค
โอเค มาเลย
เมืองไว้ของไอ้ฝรั่งนะรูปปั้นฝรั่งเนี่ยนั่นเนี่ย ถ่ายถ่ายยังนะรูปน่ะรูปผู้หญิงนั่นถ่ายยัง
โถผมก็นึกว่าอะไร ห้องน้ำ แต่ห้องน้ำมาทำสวยมากเลยนะ สะอาดสะอ้านและสวยมาก ไม่ไม่ถ่ายข้างล่าง ข้างล่างตรงสะพาน อ่าโบเข้าไปในเฟรม
อเมซอนเหรอ
อืมเข้าไปในป่าทางนู้นนะครับ
ชุดเข้ากับอเมซอนมาก
อ่า ใช่ชุดผ้าม่านเข้ากับเมซอนสุดๆแล้วอยู่จังหวัดอะไรครับตอนนี้ครับท่านประสิทธิ์ชัย
จังหวัดระยอง
อยู่ระยองนะครับก็มีสถานที่ท่องเที่ยวแปลกๆดีนะครับ ไปไปลุยป่าเมซอนกัน
ไปได้ด้วยเหรอ
อ้าวได้ดิ ไอชุดพม่าเดินป่าดิไป
มันตกเล่นได้ปะเนี่ย
อ้าวเล่นได้ดิ
พี่เวสเอาร่มมาให้เลยนะ
มีสะพานเชือกข้างหน้านะครับระวังด้วยนะครับ โอ้ยป่าเมซอนชัดๆ ชนเผ่าชนเผ่า
ข้ามสะพานไปดิ ข้ามสะพานไปดิ
แต่สะพานไม้จะขาด ค่อยๆไปทีละคนนะครับ มันน่าจะเป็นลานแสดงนะครับแต่วันนี้ไม่มีอะไรนะ อ๋อนี่อารมณ์สตอรี่นี่เหรอเนี่ย อ๋อนี่เทวรูป
ใช่
เย็นหนึ่ง เส้นทางมาเนี่ยพี่ยังถามเลยที่มาจะพาไปไหน
จะพาไปไหน
มันไม่มีเส้นหลักใช่ไหมครับก็คือมีเส้นรองอย่างเดียวใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
คูปองพี่แอน
เบลนี่ครับส่วนลดเท่าไหร่นะสามสิบบาท โอเค ชิมกัน กาแฟที่นี่อร่อยนะครับรสชาติดีมาก มีโปรโมชั่นด้วยนะครับเผื่อมีใครสนใจนะ อ่ะโบปิดคลิปดิ
กลับแล้วนะค่อยเจอกันใหม่คลิปหน้า
นี่นั่นแหละบาย ปลาสวายชัดๆ